วันนี้พามาดูอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับของ All New GWM HAVAL H6 PHEV นะครับ โดยเราเนี่ยลองวิ่งทางไกลนะครับจากกรุงเทพเนี่ยไปพัทยา ระยะทางไปกลับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 260 กิโลเมตร โดยเราเนี่ยใช้โหมด HEV เป็นหลักนะครับ ก็ก่อนออกโชว์รูมเนี่ยเรามีแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 99%นะครับ แล้วก็เปิดโหมด HEV ไว้ตลอดเส้นทางนะครับ โดยไปกลับเนี่ยเราได้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.2 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ หรือว่าตกอยู่ที่ประมาณ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าโอเคนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยกลับมาเนี่ยเหลืออยู่ที่ 46%โดยที่หน้าจอเนี่ยขึ้นว่าแบตเตอรี่เนี่ยสามารถวิ่งได้อีก 60 กิโลเมตรนะครับ แต่ว่าถังน้ำมันเนี่ยขึ้นว่าวิ่งได้อีก 850 กิโลเมตรเลยก็คือใช้น้ำมันเป็นนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งคันนี้การชาร์จไฟของเขาเนี่ยชาร์จไปเต็มหนึ่งครั้งเนี่ยวิ่งได้ 150 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับ ถ้าวิ่งด้วย EV ล้วนนะ ขนาดแบตเตอรี่เนี่ย 27.54 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจมาก ๆ ก็เหลือแค่รอลุ้นราคาเท่านั้นนะครับสำหรับ All New GWM HAVAL H6 คันนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าจะเปิดราคามาที่เท่าไหร่เนี่ย ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ